ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสิงห์บลูเชลซีของพวกเราสามารถต่อยอดความมั่นใจ โดยการบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ได้สำเร็จนะครับซึ่งก่อนเกมนะครับมีไฮไลท์สำคัญ นั่นก็คือการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของทั้งเบนชิเวลและเวสลีย์โฟฟาน่านะครับที่อดีตนะครับเคยเป็นเด็กเก่าของเลสเตอร์ทั้งคู่นะครับ ที่สำคัญนั่นก็คือในเกมนี้นะครับทั้งสองคนนะครับมีรายชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้นะครับซึ่งรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสิงห์บลูเชลซีในเกมนี้นะครับมาในระบบหลังสามเหมือนเดิมนะครับเป็นระบบ สาม สี่ สาม แน่นอนนะครับผู้รักษาประตูเป็นเกปาลิซาบาลากากองหลังสามคนนะครับประกอบไปด้วยเวลลี่โฟฟาน่านะครับเล่นในตำแหน่งกองหลังฝั่งขวานะครับส่วนกองหลังตัวกลางนะครับเป็นคาริโดคูริเบอรี่นะครับส่วนกองหลังฝั่งซ้ายนะครับเป็น มาร์คคูคูเรยานะครับที่ถ้าเป็นนัดก่อนๆเนี่ยนะครับถ้าแฟนบอลสิงห์บลูเชลซีถ้าได้เห็นรายชื่อของมาร์คคูคูเรยาลงนะครับแน่นอนต้องมีสะดุ้งนะครับต้องมีหวั่นๆกันบ้างล่ะนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่กับณเวลานี้นะครับเพราะว่านัดที่แล้วนะครับอย่าลืมว่ามาร์คคูคูเรยาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ สามารถคว้ารางวัล Man of the Match นะครับและพาสิงห์บลูเชลซีของพวกเราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายขวานะครับฝั่งซ้ายไม่มีปัญหานะครับเป็นเบนชีเวลลงทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยนะครับริเจมนะครับที่มีอาการป่วยไม่สามารถลงสนามได้นะครับตามคาดครับเป็น รูเบน รอบตันชีกนะครับที่ทำหน้าที่แทนนะครับ ส่วนคู่กองกลางนะครับณเวลานี้นะครับต้องเป็นคู่นี้แล้วนะครับนั่นก็คือการจับคู่กันระหว่างมาติโอโควาซิชนะครับจับคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสต้องบอกว่า ในนัดที่ผ่านมานะครับที่พวกเราสามารถเก็บชัยได้เนี่ย ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งคู่นะครับ ส่วนสามประสานในแดนหน้านะครับแน่นอนคายฮาวเวิร์ดที่ทำผลงานได้ดีในนัดที่แล้วนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นัดนี้ได้ต่อยอดความมั่นใจนะครับจูอัลฟิลิกนะครับก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับนัดนี้ก็ได้ลงเป็นตัวจริงและแน่นอนนะครับอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือมูดริก แต่ว่าก่อนเกมนะครับพอตเตอร์เองก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่านัดนี้มูดริกนะครับจะมีส่วนร่วมนะครับและเขาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับ เริ่มเกมมานะครับถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีเลสเตอร์เองก็ต้องการคะแนนนะครับเพราะว่าก่อนแข่งนะครับบอร์นมัธนะครับถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เป็นทีมในโซนลุ้นหนีตกชั้นนะครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลได้คว้าสามคะแนนสำคัญมาได้ฉะนั้นเกมนี้เลสเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคะแนนหรือว่าสามคะแนนถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าฟอร์มก่อนหน้านี้นะครับ แพ้รวดมาสี่เกมนะครับทำให้ เกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะเน้นนะครับ เกมสูสีแล้วก็อึดอัดนะครับ ทุกครั้งนะครับที่บอลนะครับไปอยู่ที่เท้าของทั้งเบนชิเวลแล้วก็เวลลี่โฟฟาน่านะครับเราจะได้ยินเสียงโห่จากแฟนบอลนะครับที่ King Power Stadium นะครับ เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับสิงห์บลูเชลซีนะครับสามารถยิงประตูขึ้นนำจนได้นะครับณนาทีนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลเชลซีหลายคนคงมีอารมณ์ที่เหมือนกันกับผมนะเพราะว่าเป็นอารมณ์ที่อยู่ในช่วงที่พวกเรามั่นใจนะครับแล้วก็ยิ่งได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับยิ่งรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนกับมันมีพลังนะครับ คนดูนะครับแฟนบอลก็มีพลังที่จะเชียร์นะครับนักเตะเองก็มีพลังที่จะเล่นมันเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับจากลูกเตะมุมเบนชิเวลนะครับเปิดลูกเตะมุมเข้ามานะครับบอลเลยไปถึงคาริดูคูลิเบอรี่นะครับตอนแรกนะครับเหมือนคาริดูคูลิเบอรี่เนี่ยจะส่งคืนแต่ไม่นะครับเขาเลือกที่จะเล่นเองนะครับแล้วก็เปิดด้วยซ้ายบอลลอยนะครับมาตกที่เท้าของเบนชิเวลยิงด้วยซ้ายนะครับบอลเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามนะครับสิงห์บลูเชลซีนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำนะครับทั้งคู่เองก็มีโอกาสที่จะได้ประตูด้วยกันทั้งคู่นะครับสิงห์บลูเชลซีก็มีโอกาสที่จะได้ประตูนี้ห่างเป็น สองศูนย์ หลายครั้งเหมือนกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้เองก็มีโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอเหมือนกันนะครับ เริ่มจากนาที ยี่สิบสี่ นะครับสิงห์บลูเชลซีนะครับน่าจะเป็นการเชื่อมกันครั้งแรกๆเลยนะครับของแนวรุกสิงห์บลูนะครับเป็นจังหวะที่คลายแวตนะครับเปิดบอลให้กับเฟลิกซ์หลุดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนยกบอลผ่านผู้รักษาประตูนะครับแต่โชคไม่ดีบอลไปชนเสานะครับทำให้พลาดโอกาสที่จะได้ประตูนี้ห่างเป็น สองศูนย์ อย่างน่าเสียดายนะครับ นาทีที่ ยี่สิบหก นะครับเลสเตอร์มีโอกาสบ้างนะครับเป็นจังหวะที่หอนะครับยิงบอลไปฉลับคูลิเบอรี่นะครับบอลเปลี่ยนทาง ก่อนไปชนสามเหลี่ยมเต็มๆนะครับเลสเตอร์ก็พลาดโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับ จากนั้นสิงห์บลูเชลซีนะครับก็พลาดโอกาสที่จะได้ประตูนี้ห่างเป็น สองศูนย์ อีกครั้งอย่างน่าเสียดายจังหวะนี้เฟลิกซ์ยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าโดนจับล้ำหน้านะครับถือว่าเป็นการเข้าทำที่ค่อนข้างสวยงามของสิงห์บลูเชลซี ถ้าย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเราจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้จากสิงห์บลูเชลซีอย่างแน่นอน ถือว่านี่เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่มูดิกพาบอลขึ้นไปนะครับก่อนไหลออกขวาให้กับรอบตันชีกนะครับเปิดเข้ามาเฟลิกแปเข้าไปนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่โดนจับล้ำหน้านะครับไม่งั้นน่าจะเป็นการเข้าทำอย่างสวยงามของสิงห์บลูเชลซีเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ ในเมื่อพวกเรามีโอกาสถึงสองครั้งแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ กฎของฟุตบอลนะครับมันมีอยู่ว่า ถ้าทำไม่ได้ก็ระวังจะโดนนะครับสุดท้ายพวกเรามาโดนประตูตีเสมอจนได้นะครับในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกนะครับนาทีที่สามสิบเก้า เฟลิกซ์นะครับพลาดนะครับดาก้าซัดด้วยซ้ายเต็มข้อนะครับบอลพุ่งหนีมือเกป้านะครับตุงตะข่ายอย่างเฉียบขาดนะครับเลสเตอร์ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งต้องบอกว่านาทีนั้นนะครับเลสเตอร์เริ่มที่จะเหนือกว่าเชลซีอย่างเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะแดนกลางนะครับที่ในช่วงท้ายเกมเลสเตอร์เริ่มที่จะข่มพวกเราขึ้นเรื่อยๆนะครับแนวรุกของเลสเตอร์เริ่มบีบนะครับทำให้แดนกลางของพวกเรานะครับออกบอลได้ยากนะครับไม่ไหลลื่นนะครับติดติดขัดขัดนะครับทำให้เกมของพวกเรานะครับเป็นรองในช่วงท้ายเกมแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับพวกเราในช่วงก่อนหน้านี้เลยนะครับนั่นคือจังหวะสำคัญสำคัญที่พวกเราต้องทำให้ได้ซึ่งเกมนี้ถึงแม้ว่าพวกเราจะพลาดมาหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่านาทีนี้อะไรก็ฉุดความมั่นใจของพวกเราไม่อยู่นะครับก่อนหมดเวลาในครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหก ถือว่าเป็นนาทีบาปเลยนะครับพวกเรามาได้ประตูขึ้นนำจนได้นะครับจากจังหวะที่เอนโซ เฟร์นันเดสนะครับจ่ายบอลอย่าง world class เลยนะครับ ทำให้ไคฮาแวร์ตหลุดเข้าไปกระดกบอลนะครับหนีมือของผู้รักษาประตูเลสเตอร์เข้าไปอย่างสวยงามนะครับทำให้พวกเราขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นประตูสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับทำให้จบครึ่งแรกนะครับสิงห์บลูเชลซีบุกมานำเลสเตอร์ สองหนึ่ง นะครับ เริ่มครึ่งหลังมานะครับพอตเตอร์เองก็มีการแก้เกมโดยส่งคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับลงมาแทนชูอัลเฟลิกนะครับซึ่งถือว่า ผมถือว่าเป็นการแก้เกมที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าทำให้แดนกลางของสิงห์บลูเชลซีดูดีขึ้นเลยนะครับ รูปเกมในครึ่งหลังเนี่ยผมถือว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะได้ประตูด้วยกันทั้งคู่นะครับเชลซีเองก็มีโอกาสที่จะได้ประตูนี้ห่างเป็น สามหนึ่ง เหมือนกับครึ่งแรกเลยนะครับเลสเตอร์ก็มีโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอ สองสอง นะครับ ประตูต่อไปเนี่ยผมถือว่าเป็นประตูที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเลสเตอร์ได้ประตูตีเสมอ สองสอง เนี่ยนะครับโมเมนตัมมันจะกลับมาอยู่ฝั่งเลสเตอร์ทันทีนะครับแต่ถ้าสิงห์บลูเชลซีได้ประตูนี้ห่างเป็น สามหนึ่ง นะครับสามคะแนนก็น่าจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับทีมเยือนนะครับสุดท้ายสิงห์บลูเชลซีก็มาได้ประตูนี้ห่าง สามหนึ่ง จริงๆนะครับจากจังหวะที่ฮาแวร์ตนะครับหยอดบอลไปเสาไกลนะครับ มูดิกนะครับโขกย้อนกลับมาโควาซิชดีดเข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับสิงห์บลูเชลซีหนีห่างเลสเตอร์เป็น สามหนึ่ง นะครับและที่สำคัญมูดิกนะครับถือว่ามีชื่อเป็นผู้ทำแอสซิสต์ในเกมนี้นะครับถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมกับประตูนะครับครั้งแรกของมูดิกนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมสิงห์บลูเชลซีเลยนะครับ ก่อนจบเกมนะครับฟาสนะครับผู้เล่นของเลสเตอร์ที่มีใบเหลืองอยู่แล้วนะครับไปเสียบใส่ชูกูเมกาทำให้โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะครับทำให้จบเกมนะครับสิงห์บลูเชลซีบุกมาเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับพร้อมเก็บเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนนนะครับตามหลังทีมอันดับสี่อย่างท็อตแนมสเปอร์ที่สามารถเก็บชัยชนะได้เหมือนกันนะครับอยู่ถึง สิบเอ็ด คะแนนส่วนเลสเตอร์ต้องบอกว่าอาการหนักนะครับแพ้รวดมา ห้า เกมนะครับรูปเกมเกมนี้ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับดีขึ้นกว่านัดที่เจอรีสนะครับเกมรับนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับในวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะพลาดบ้างแต่ว่าถือว่าช่วยกันได้ดีซ้อนกันได้ดีนะครับโดยเฉพาะคูลิเบอรี่ที่วันนี้ซ้อนจังหวะสำคัญสำคัญเคลียร์จังหวะสำคัญสำคัญได้หลายจังหวะมากนะครับช่วยให้พวกเราไม่เสียประตูนะครับคูลิเบอรี่เกมนี้เหมือนกับเทโกซินวาเข้าสิงเลยนะครับแต่ว่าเกปาวันนี้นะครับถือว่าพลาดหลายครั้งอยู่นะครับโดยเฉพาะจังหวะออกมาตัดบอลที่ได้เห็นนะครับน่าจะ สองถึงสาม ครั้งนะครับที่พลาดแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือชัยชนะที่พวกเราสามารถต่อยอดความมั่นใจสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะนะครับนักเตะดูมีพลังพลังบวกมากขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับมันจะเป็นการต่อยอดให้กับทีมในการแข่งขันนัดถัดๆไปนะครับช่วงเวลานี้นะครับก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราแฟนบอลสิงห์บลูเชลซีนะครับกลับมามีรอยยิ้มกันอีกครั้งกลับมามีแรงที่จะเชียร์นะครับในการดูบอลดูทีมรักของพวกเราแข่งอีกครั้งนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ